โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะฮะ อ่ะ ในคลิปนี้จะได้เล่นสายอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันทุกคนเล่นอะไรดีรอบนี้ เพราะว่า Mission Complete หมดแล้วอ่ะ เจ้า Vanguard Soldier แต่จริงๆ ยังไม่สุดนะทั้งสองตัวเนี่ย แต่จริงๆ เกือบๆทุกตัวผมก็ยังไม่สุดทั้งนั้นแหละแหละนะฮะ ด้วยความที่ว่าผมมันบ้าทุกคน ผมเล่น roguelike game ผมก็ต้องหาสายที่ว่ามัน มันเป็นสายที่ อยากจะเล่นอะไรก็ได้เข้าใจไหมฮะ เขาเรียกว่า many way to build your your deck อะไรพวกเนี้ย คือเล่นได้หมดเลยอ่ะ จริงๆ Relic ถ้าผมไม่ได้ calculate ของดีๆ ผมก็สามารถเล่นสายเนี่ยเหมือนกับอย่างเงี้ย เนี่ยทุกครั้งที่แพ้เราจะได้ skill counter skill มา นึกออกไหม สามารถทำให้เล่นสายของเจ้า เอ่อ อะไรอะซินซินครัชเชอร์ได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะ เออ มัน มัน มันได้หลากอะ Goblin Gunner ไม่เอาเบื่อแล้วนะฮะ เจ้าวัวบ้านี่สายหลบ วัวบ้าสายหลบ แล้วกูจะเล่นไปเพื่อนะฮะ วัวสายหลบ กูจะเล่นทำไม เดี๋ยวเล่นให้ดู เออ มา ผมจะเล่นวัวสายหลบ นะ หลบ เอ่อ หลบ หลบกับ healing ก็แล้วกันเนาะ มัน มัน มันจะไหวไหมวะ เยี่ยมเลยวัวสายหลบ อ่า เล่นสายหลบใช่ไหม เจ้าวัวสายหลบ วัวสายหลบ อืม วัวสายหลบ อ่ะ ผมจะไป หลบกับ healing นะ โอเค นั่นก็หมายถึงว่าอะไร กูไม่ได้ใช้ talent ของมันเลย อ่า โอเค เพราะว่า talent ของมันยิ่ง ยิ่ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ยิ่งเลือดลด damage ก็ยิ่งเพิ่มขึ้น อ่ะ ผมจะไปหลบกับ healing นะ สองอันนี้นะฮะ นอกนั้นทั้งหมดผมจะกด random ครับผม อ่ะ หลบกับ healing แต่ถ้าเกิดเลือกได้ผมจะเอาหลบก่อนนะฮะ ถ้า healing กับหลบขึ้นพร้อมกันผมจะเอาหลบก่อน เพราะว่าผมจะต้องไป ผมจะต้องได้ค่าหลบที่สูงหน่อย เพราะว่าค่าหลบของเจ้าวัวมันกากที่สุดในเกมครับผม ค่าหลบสิบ ไอสัตว์เอ้ย แล้วไอหมิงมันจะเล่นสายหลบ ใช่ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะฮะ ผมจะใช้ความได้เปรียบของ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่า ความได้เปรียบของที่ว่ามันเป็นตัวที่เก่งตั้งแต่ต้นเกมเอามาใช้นะฮะ แต่ผมจะไปสายหลบซึ่งเป็นสายที่ตรงข้ามกับมันมากๆนะฮะ Healing Dodge ตรงนี้ไม่มี Healing กับหลบเอา Random ไปนะ อ่ะ แล้วก็ Dodge Boost นี่ยังไงก็ต้องเอานะ Dodge Boost เป็น skill ที่ผมอยากได้ที่สุด นะ เพราะว่าตอนนี้เกมมันมีอัปเดต มี skill ทองมาให้แล้ว กรณีที่ว่า skill นั้นมันเป็น skill level max นะฮะ ซึ่งมันสามารถได้ค่า Dodge สูงสุดถึง สี่สิบ นะนั่นก็หมายถึงค่า Dodge ของผมจะอยู่ที่ ห้าสิบ นะฮะ ถ้าเกิดค่า Dodge มันเกิน สี่สิบ นั่นก็หมายถึงผมเล่นหลบได้แล้วนะ แต่ถ้าเกิดยังไม่ถึงยังไม่ถึง สี่สิบ อ่ะ ก็อย่าเรียกว่าวัวหลบเลยก็แล้วกันนะทุกคนนะ อายฮะ <laughs> มันเป็นอะไรที่น่าอายนะ Healing ก็ไม่มี ไอ้เหี้ยเอ้ย ปกติไอ้ Demon ไดยุกนี่มึงจะโดนกูกระทืบสบายเลยนะ ถ้าผมเล่นสายปกตินะ แต่เอาเหอะมา เดี๋ยวก็รู้ว่าสายนี้มันจะรอดหรือเปล่านะ ตรงนี้เป็น Healing เอาครับผม เอ่อ Healing Dodge เอช พี อาร์ จี Healing Dodge แล้วก็ตรงนี้เอาเป็นหลบใช่ป่ะ เอา Prevent Dodge นะฮะ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็น Healing ผมก็น่าจะเอาเป็น Healing Haste Healing Attack ตรงนี้นะ ถ้าเป็น Healing กับหลบก็เอาไว้ได้ โอเคมา เจอเจ้า Wolf Rider ตอนนี้บัฟมาค่อนข้างจะเก่งแล้วก็น่าหงุดหงิดมากๆนะฮะ เพราะว่าทุกครั้งที่ว่ามันชนะมันจะขโมยตังไปนะ แล้วขโมยตังยิ่งชนะเยอะก็ยิ่งขโมยตังได้เยอะขึ้น น่าหงุดหงิดจริงๆ แล้วเจ้าวัวสายหลบที่มีค่า Dodge สิบสาม หน่วย มันจะไปรอดอะไรใช่ไหมฮะ ไม่น่าจะรอด เอาเฮ้ย เออ โอเค ผมไม่ได้เสียดายเลือดที่จะลดลงสามนะ ผมเสียดายตังค์หกสิบห้า บาทที่ผมจะโดนขโมยมากกว่านะ Healing Haste ตรงนี้ไม่มีของที่ผมอยากได้ Random ครับ อืม ตรงนี้ Healing นะ ตรงนี้มี Haste Dodge เอามา แล้วก็ Dodge Boost รอบหน้านะฮะ แต่ถ้าเกิดเอาเลยผมก็จะเพิ่มโอกาสชนะนิดนึง เอาเลยดีกว่า มา แล้วก็ตรงนี้ Healing เดี๋ยวตรงนี้เอา Healing รอบหน้าแล้วกันนะ เจอเจ้า Goblin Gunner มา Goblin Gunner ก็เล่นสาย Dodge เหมือนกันอย่างนั้นเหรอเนี่ย งั้นก็มาแย่ง Dodge Boost กันหน่อยนะฮะ แต่คุณก็จะได้เปรียบนะ เพราะว่าค่า Base Dodge ของคุณอ่ะมันสูงกว่าผมตั้งแต่ต้นเกมอยู่แล้วนะ เบาๆ จะแตกแล้ว โอเคชนะนะ แต่ว่าตัวละครผมก็โกงต้นเกมเหมือนกัน <laughs> มันมี damage เยอะ แล้วก็ตีมันแรงเลือดมันก็เยอะด้วยนะ แต่ว่าผมกลับเลือกเล่นสายที่ว่าอ่อนที่สุดของมันก็คือสายหลบ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้เก่งให้ดูนะทุกคน เลเวลตอนนี้เลเวลหนึ่ง ถ้าเกิด level up ก็จะได้ตังค์ได้ตังค์ได้ตังค์น่าสนใจนะ แต่นี่จะได้ตังค์เลย อืม เอาตังค์เลย เจ้าไม้กวาด Battle Cleaner จะได้มาครั้งละ ห้าสิบ บาทนะฮะ เจ้านี่จะได้ heal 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 เอาเป็น Natural Healing อันนึง แล้วก็เป็น Dodge Share จริงๆผมไม่อยากได้เลยนะ เพราะว่า ยิ่งเอ่อสปิริตตัวอ้วนขึ้นเท่าไหร่ เลือดมันก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้นนะฮะ แต่จริงๆรอบนี้กูไม่สนใจว่าเลือดตัวเองจะลดแค่ไหนนี่หว่า เออ ได้อยู่นะฮะ แต่ว่าปกติถ้าผมเล่นเจ้าวัวผมจะไม่เอาสปิริตตัวใหญ่ๆนะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์นะฮะ เพราะว่า talent ของเจ้าวัวมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเลือดของตัวเองลดลงนะฮะ ผมเคยเล่นสายสปิริตคือโคตรกระจอกเลย คือ Attack แทบไม่เพิ่มอะ เพราะว่าเลือดมันไม่ลด มันไปโดนสปิริตอะแชร์ damage หมดเลยนะฮะ อ่า คือเลือดไม่ลด พอเลือดไม่ลดก็ไม่มี damage อืม ประมาณนั้นนะ โอเค ผมยังไม่มี no action damage ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปหาจากเจ้า Vanguard อะไรพวกนี้ก็แล้วกันนะ หลบได้เจ็ดครั้ง โอเค กำลังดีฮะ Healing Haste เอ่อ Healing ต้องเอานะ แล้วก็ค่า Crit Boost ผมจะเอา Crit Boost แปะไว้ก่อนอันนึง เพราะมันต้องใช้ ไอ้นี่หลบได้ก็จะมี damage ที่มากขึ้น อ่า ต้องใช้ตรงนี้แหละมาช่วยนะ แล้วก็ตรงนี้ ไอ้นี่เติมเลือด เดี๋ยวค่อยว่ากัน random ไป ตรงนี้ก็ random ครับผม Haste Declare Haste Ultimate โอเค สาย Dodge ตอนนี้ค่า Dodge ของผม สิบเก้า ต้องหามากกว่านี้ ตรงนี้ผมน่าจะแพ้นะ เพราะว่าเขาเล่นเจ้า God of Death นะ แล้วก็ผมเล่นสายที่ทำลายตัวเอง สาย Challenge ตัวเองด้วย น่าจะไม่รอดครับผม แล้วก็ damage ของเขายังเยอะอยู่เลย เพราะว่า สปิริตเขาไม่แตกเลยนะ โอเค ตามคาด อันนี้เขาเอาแต่เงินทั้งนั้นเลยนะ Magic Crit ก็เริ่มเริ่มแล้ว โอเค ตรงนี้เอา random หนึ่งครั้ง สปิริตไม่เอานะฮะ Spirit Repel น่าสนใจแต่ว่ายัง random ไป แล้วก็ตรงนี้ Healing Heal Healing Haste ไม่มีคนเล่นสาย Spirit Random หนึ่งครั้งนะ Random อีก อืม ตรงนี้ก็ต้อง Random นะ Dodge ไม่มาเลยว่ะ ใครเอาไปหมดวะเนี่ย Sin Crusher โอเค เจ้า Archangel นะ มา ผมไม่ควรจะแพ้นะฮะ เพราะว่า Archangel กว่ามันจะเก่งมันประมาณ late game ตอนนี้มันยังเป็นต้นเกมอยู่ แต่ทำไมเลือดผมไหลเป็นน้ำแบบนี้ เบาๆนะฮะ โอ้ย โดนอีกทีนึงผมจบแล้วทุกคน อันตีหน่อยแล้ว โอเค เออ ไอ้เหี้ยมือเหลือเลือดเจ็ดสิบ อ่า ได้ฟูลก็อดไป ฟูโกนะฮะ เขาก็จะได้ counter skill ไปหนึ่งอัน ผมเล่นสาย Healing เขาก็น่าจะได้ Healing Disturb ไปนะ อ่ะ Healing เอา Dodge มา Random หนึ่งครั้ง อีกครั้งหนึ่งฮะ สาย cri ไม่เอา Random หนึ่งครั้ง ตรงนี้ผมจะเอา Haste เอาเลือดหรือว่าเอา Damage ถ้าผมเล่นสายอย่างเงี้ย ผมต้องเอา Damage ตรงนี้นะ เอา Attack มาแล้วก็เดี๋ยวจะได้มา combo กับพวก Vanguard นะฮะ The Build นะ คุณพี่คนนี้ The Build นี่แปลว่าอะไรผู้สร้างหรือเปล่าวะ อืม The Builder พวกนี้นะ โอเค ค่า Dodge ของผมครึ่งหนึ่งของเขาไอ้บ้าเอ้ย จะร้องนะ ก็ base Dodge มันต่ำมานะ อ่า ตรงนี้ผมน่าจะยังชนะ เพราะว่าเจ้า Hidden Blade มันเป็นตัว late game นะ โอเค อ่ะ โดน damage หนัก ๆ ไปก่อนนะลูกนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาพวกเติมเลือดใน relic ชิ้นที่ สาม ก็แล้วกันนะ เอาเรียบร้อย เรียบร้อย God of Death หายย่า หายซ่าไป ตรงนี้ random หนึ่งครั้งนะ ได้ Haste Control มาใช่ป่ะ ไอ้นี่เป็น Healing Crit Healing Crit ไม่จำเป็นแล้วอ่ะ อ่า Random นะฮะ Dodge เออ นี่ผมต้องการ Dodge เอา Dodge มา Magic Crit อ่า ยังไม่ต้องการนะฮะ เอา Magic Dodge อันนี้ผมต้องการ Magic Crit ของผมมันก็จะมีไอ้นั่นอะพวก Vanguard พวก ulti อะไรพวกเนี้ยยังไม่จำเป็นนะ ค่า Dodge ตอนนี้ ยี่สิบห้า โอเค หนึ่งในสี่แล้ว พอ พอที่จะยิ้มออกบางๆแล้วนะฮะ อ่า เป็นไอ้วัวบ้าที่ว่าไม่ ไม่ได้ใช้ talent อะเพราะว่า talent มันจะได้ใช้ก็ตอนที่ว่าเลือดลดนะฮะ เออ ถ้าเกิดเลือดไม่ลดก็จบนะฮะ เนี่ยพอเลือดเพิ่มขึ้นมา Attack ก็ลดลงไอเวนเอ้ย นี่ผมเล่นสายอะไรวะเนี่ยนะฮะ อันนี้จะเป็น อ่า อันนี้ผมจะได้เงินทีละสี่สิบห้าแล้ว อันนี้ได้เงินเงินเงินแล้วก็เงิน นี่ถ้าไม่ซื้อของจะได้ตังค์ อืม ผมอยากได้ตังค์อ่ะ อ่ะ ไอ้นี่ก็น่าสนใจ น่าสนหมดเลยอ่ะ ไอ้นี่ก็ตังค์ อ่ะ โอเค Treasure Compass หนึ่งในแปด สาย heal นะ โอเค ได้สาย heal นะ Random ไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เป็น Dodge Dodge เอา Dodge เลือดก็แล้วกันนะ เอ ช พี Agility แล้วก็ตรงนี้ Random นะฮะ โอเค War Time Agility ยังไม่จำเป็นสำหรับผมนะฮะ เอาเป็น Agility Checker แล้วก็ตรงนี้เอา Random อีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็รอครับผม เดี๋ยว Healing ผมได้แน่นอนทุกคน แต่ว่าผมจะไป Dodge เท่าที่ทำได้เลยนะ Talent ของเจ้าวัว ยิงทุกๆเลือด หนึ่งร้อย ที่ลดลงไปใน เอช พี ตอนนั้นจะได้ Attack เพิ่มขึ้นมาครับ คุณหลบครับผม ฉะนั้น Attack ผมจะไม่เพิ่มเลยนะจากเจ้า Talent นะ เพราะว่าเลือดผมแทบจะเรียกว่าเต็มเกือบตลอดเวลานะฮะ โอเค อ่า ตรงนี้หลบไม่พ้นไม่เป็นไรนะ อ่า เลือดผม Attack ผมจะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย เอช พี Strike สินะ โอเค มามามา ผมว่าผมสู้ได้ โอเค ยิ่งเลือดลด Attack ก็จะยิ่งแรงขึ้นทีละนิดทีละนิดมาดูกันนะ คือไม่ค่อยอยากแพ้เจ้าวัวบ้า เอ้ย ทุยเจ้า เอ่อ Wolf Rider นะ มันจะโดนขโมยตังแบบนี้นะ หกสิบห้า บาท ตรงนี้ Random หนึ่งครั้ง เอ่อ Healing Ultimate นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ Random อีกครั้งหนึ่งนะ อืม ตรงนี้ Random เอ่อ Dodge ตรงนี้ เอ่อ Healing ครับผม เอาดันได้ของ Healing มาซะด้วย โอเค ได้ Therapy เลย Life Steal Damage Medical Explosion ของดีทั้งนั้นเลยนะฮะ ไอ้นี่จะเป็น Heal ไอ้นี่จะเป็น Damage เดี๋ยวผมขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งนะ จริงๆ ตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผมน่าจะเอาเจ้า Therapy Ray นะฮะ แต่ผมจะดู Heal Healing Amount ของผมก่อนว่ามันเยอะขนาดไหนนะ หนึ่งพัน สองพัน หนึ่งพัน สองพัน แล้วก็จะได้ heal จากการตีด้วยส่วนใหญ่ อืม Medical Explosion อย่างนั้นเหรอ เอา Medical Explosion น่าจะดีที่สุดหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็น no action damage เอา Medical แล้วกันนะ แล้วก็ไปหา Dodge กันต่อ Dodge Boost เอามา เอ่อ Vanguard ต้องเอาไว้อันหนึ่งนะ ผมจะได้มี Damage บ้างนะฮะ ตรงนี้ก็ Random ไป Dodge Boost โอเค good Dodge Boost ผมเต็มยังวะเนี่ย เต็มแล้ว ต่อไปผมจะได้ของที่ผมอยากได้แล้ว นะฮะ นั่นก็คือเจ้า Dodge Level สีทองนั่นเองทุกคน ถ้าได้เจ้านั่นมาค่า Dodge ผมจะเพิ่มไปอีกประมาณ สิบแปด หน่วยก็จะเป็น ห้าสิบ นะฮะ แล้วนั่นนั่นแหละ ผมกำลังจะได้เข้าสาย Dodge ของแท้แล้วนะฮะ มา ตอนนี้ค่า Dodge ผม สามสิบเจ็ด ยังน้อยเกินไปนะ และที่สำคัญตอนเนี้ย คนที่เล่นสาย stun เขาก็อัดผมเละอีก แต่เดี๋ยวเดี๋ยว พวกคุณจะยิ้มกันได้อีกไม่นานนะฮะ อันนี้เอา Cri Boost นะฮะ เอ่อ Healing Dodge จัดมา ตรงนี้ไม่มีของที่ผมอยากได้ Random ไป ตรงนี้เติมเลือด เติมเลือดยังไม่จำเป็น Random ไป Random อีกนะฮะ ไอ้นี่ถ้าหลบได้จะตีสวน ไอ้นี่ดีนะ ของดีเลยล่ะ เอาครับผม Counter Attack แล้วก็รอนะ ผมไม่มีของเติมเลือด ฉะนั้นผมไปให้สุดเลยดีกว่า Random หนึ่งครั้ง Dodge Random อีก โอเค ได้ Cri Boost มาถือว่าดีมากนะ ผมเพิ่งจะสังเกต Relic ของผมมันไม่มีของเติมเลือด ฉะนั้นไปให้สุดเลยดีกว่าทุกคน เพราะว่าผมสมควรจะไม่เก็บเงินนะฮะ เพราะว่าผมได้เงินดอกเบี้ยอย่างมากก็ ห้าสิบ บาทนะ แต่ถ้าเกิดผมแพ้ผมไม่มีของเติมเลือดแล้ว ฉะนั้นใครที่ว่าไม่ได้เอาของเติมเลือดมาไม่ต้องเก็บดอกเบี้ยนะ เสียเวลานะ อันนี้เอาเป็น เอช พี Cri ไม่มี Dodge เอาเป็นเอ่อ Random นะ ผมต้องการ Dodge Random อีกครั้งหนึ่งอืม Random ครับผม Life Steal Damage ถามว่ามันดีไหมมันมันดีนะ มันเอามา combo กับพวก อ่ะโอเค Prevent Dodge ทุกครั้งที่หลบได้ผมจะได้ Damage เพิ่มขึ้น สามสิบ หน่วย แล้วยิ่ง Attack เยอะ เพราะว่าผมไม่ตั้งใจจะให้เลือดมันลดใช่ไหม Vanguard ก็ยิ่งแรง เออ ประมาณนี้นะ มาเลย เออ เนี่ยทุกครั้งที่ผมหลบได้อย่างเงี้ย Attack ผมจะเพิ่มขึ้น you see เนี่ยเกือบร้อยนะฮะ มาเลย ตอนนี้หลบได้แล้ว Attack เพิ่มขึ้นประมาณ สิบแปด แต่ตอนนี้จะกลายเป็น สามสิบ ฉะนั้นจัดมา ตรงนี้ผมจะเอา Random นะ ไอ้นี่จะได้เลือดเพิ่มขึ้น ไอ้นั่นขโมยเลือด ไอ้นั่น Haste เอา Random ฮะ ผมต้องการ Dodge ฉะนั้น Magic Dodge คือคำตอบฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าแน่นอน Charge Dodge ผมต้องการไปจนกว่าจะได้ไม่ไม่ใช่ Perfect Rebound นะ ผมต้องการได้ Dodge Boost สีทองนะฮะเออถ้าเกิดผมได้ Dodge Boost สีทอง ผมจะได้ค่า Dodge สามสิบ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของผม ไอ้นี่ถ้าหลบไม่ได้อย่างนี้ ผมก็ยังพอจะสู้ได้ เออเพราะผมมี Vanguard เว้ย มี Medical Explosion ผมยังมีเจ้า เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ Persistent Explosion อยู่นะฮะ Charge Dodge Magic Dodge ตรงนี้ขอ Random นะฮะ ตรงนี้ขอ Random ครับผม ไม่มี Dodge ก็ Random ไป โอเค ได้ Charge Damage มา โอเค ถือว่าดีนะ แต่ที่ผมต้องการที่สุดคือตัวนี้นะฮะ เจ้า Dodge Boost ค่า Dodge ของผมตอนนี้ สามสิบเจ็ด ก็ง่ายๆ ก็คือผมหลบพ้นประมาณ หนึ่งในสาม โดยประมาณ ซึ่งมันยังน้อยเกินไปนะ ไอ้วัวสายหลบนี่ผมเล่นมาสี่รอบแล้วทุกคน เนี่ยเพิ่งจะ เพิ่งจะมีแนวโน้มจะเกิดรอบนี้นี่แหละนะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นตาย ตายเละเลย เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ talent เลยอะนะฮะ แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้นึกออกปะคือกูไม่ได้ใช้ talent กับ ulti ไม่ได้ใช้บ้าเลยเลย เพราะ attack ผมมันไม่ลด เลือดผมมันไม่ลด เออ random หนึ่งครั้งนะ อันนี้ต้องเป็น stun เท่านั้นแหละนะฮะ อืม สปิริตผมไม่ต้องการแม้แต่อันเดียวเลย random ไปนะ ไอ้นี่ถ้าเกิดออก ulti ก็จะมี healing ไอ้นี่ยิ่งทำ damage ได้ ulti ก็จะมาไวขึ้น เอาเจ้านี่นะชาร์จ ไอ้นี่ healing haste ก็น่าสนใจเพราะว่าค่า haste เยอะ ผมก็ยิ่งตีได้ไวขึ้น อ่ะเจอเจ้า Archangel รอบนี้ยังไง ผมก็ว่าผมก็น่าจะชนะเขาอยู่ดีนะ อ่ะมาดูกันนะ โอเคมี stun เล็กน้อย อ่ะยิ่งเลือดกูลด damage มึง ยิ่งเลือดผมลดบ้างอ่ะ damage ก็ยิ่งสูงนะ เพราะว่า healing มันก็จะมา อ่า healing haste นะ แล้วก็เอา agility dodge ตรงนี้ random หนึ่งครั้งนะ อ่า เอช พี agility charge damage จัดมา แล้วก็ตรงนี้ ถ้าตรงนี้ผมจะได้ damage เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ไม่ไม่น้อยอ่ะ ค่า cri ค่า dodge ผมสูง แต่ถ้าเอาตรงนี้ผมจะตีไวขึ้นอีก ผมจะเอาเจ้า haste dodge นะ ส่วน dodge share ไม่เอานะ ไม่ต้องการให้เจ้า Spirit ตัวใหญ่ขึ้นแม้แต่นิดเดียวเลย Hidden Blade เกิดหรือยังครับผม ถ้าไม่เกิดรอบนี้คุณหมดโอกาสแล้วนะ โอเค ดูจากของแล้วน่าจะ น่าจะไม่เกิดนะฮะ เรียบร้อย ค่า Dodge สี่สิบสอง น้อยเกินนะ ยังน้อยเกิน Haste Dodge แล้วก็เอาเป็น Perfect Rebound นะฮะ แล้วก็ผมอยากได้ Dodge Boost Dodge Boost อยากได้ ตรงนี้ Random หนึ่งครั้ง แล้วก็อยากได้ Dodge Boost นะ แล้วก็ Random อีกครั้งหนึ่ง Base Attack Spirit โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอาเจ้า Vanguard ตรงนี้นะฮะ Dodge Boost ตอนนี้ Dodge ของผม สี่สิบหก ใช่ไหมโอ้ดูเลยแป๊บเดียวเองเห็นป่ะ ยิ่งหลบได้ดีขึ้น ulti ผมยิ่งมาไวเว้ย ตอนนี้โอกาสหลบของผมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งในสองแล้วนะ อ่ะเรียบร้อย Goblin Gunner แตก ไส้ไหล ผมเกิดแล้วไงตอนนี้ เอ่อ Vanguard เพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Random หนึ่งครั้ง ตรงนี้ก็ Random ฮะ ผมอยากได้ค่า Dodge ตรงนี้เอา Random ครับผม Vanguard Level Max โอเค เอามา แล้วก็เอาค่า Healing เพื่อที่จะเอาเจ้า Healing Array ไว้อันนึงดีไหม ก็ ก็ ก็น่าสนใจนะ เจอเจ้า Archangel ยังไง ผมว่าผมชนะไม่น่าจะมีปัญหานะ เออ Perfect Rebound ก็ Rebound ไป ยังไง โอ้โห ไม่พ้น ยังไง ผมชนะ แหม ผมขู่ไปอย่างนั้นแหละ ว่า โอ้ย ผมกำลังจะแย่แล้ว คุณดูค่า Dodge ผมเนี่ย หนึ่งในห้า Damage ผมเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบ พอผมหลบรัวๆเลยนะฮะ Healing Array ถามว่าเอาเลยดีไหม ยังไม่จำเป็นนะฮะ ยังไม่จำเป็นต้องรีบนะ เอ่อ Random หนึ่งครั้ง เพราะว่าเดี๋ยวพอขึ้นตรงเนี้ย เดี๋ยวผมก็จะได้มาอยู่แล้วนะ ไอ้นี่ Dodge Agility ห้า วิแรกไม่จำเป็นครับผม เอาเป็น Random หนึ่งครั้ง แล้วก็ Random อีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะ แล้วก็ Explosion โอเค สอง อันติด Good อยากได้ Dodge Boost สีทองนะฮะ Healing Array เมื่อกี้ที่ผมไม่เอาเหตุผลก็ง่ายๆครับผม เพราะว่าเดี๋ยวก็ได้นะ อ่ะ ยิ่งเขาทำเลือดลด เขาก็จะยิ่งเจอพวก Healing Array โอ้โห ไอ้เหี้ยมือเอาแล้วว่ะ เพื่อนๆครับ ผมอาจจะประมาทไปนะ เดี๋ยวนะผมขอเอา Healing แล้ว ไม่งั้นเมื่อกี้กูตายแน่ อ่ะ ถ้าผมได้ Healing ตรงนี้ใช่ไหม ผมก็จะได้ Healing Array มาเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้ผมมี Healing Array ผมอาจจะรอด ประมาทเกิน แม่งเอ้ย เลือดเหลือหก เอาแล้วว่ะ เอาแล้ว ไอ้นี่หลบได้จะเคาน์เตอร์ แปดสิบ damage แต่โอกาสเคาน์เตอร์คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่เยอะมากนะ อ่ะ จะเจอใครนะ อ่ะ ถ้าผมแพ้ก็แพ้ แต่ผมไม่แพ้หรอกนะฮะ มา อ่ะ โอเค ไส้เขาไหลไปแล้วหนึ่งอันนะฮะ โอเค ชุบชีวิตมาแล้วไง เรียบร้อย ไส้ไหล โอเค damage สิบ กับ เก้า โอเค ถ้าผมแพ้ก็คือแพ้เลยนะ มันเรียบง่ายแค่นั้นแหละใช่ไหม ฉะนั้นผมไม่ต้องหลบแล้ว เพราะว่าคนนี้ผมหลบไม่พ้น persistent explosion แล้วผมจะ refresh เพื่อที่จะหา dodge สีทองนะฮะ dodge สีทองคือโอกาส โอ stun stun ก็ใช่ holy explosion ไม่ได้ใช้แล้ว ผมอยากได้ dodge สีทอง ไม่มีขอ random นะ Healing Disturb โอเค อ่ะ เจอเจ้า Archangel ครับผมมา เฮ้ย Archangel เฮ้ย นี่นี่ผมเจอเขาพอดีเว้ย เดี๋ยวจะได้รู้ด้วยถ้าผมเจอเขาผมจะชนะไหม ผมแพ้ว่ะ ถ้าผมเจอเขาผมยังแพ้อยู่ว่ะ เพราะกูหลบไม่พ้นไง เอาไงดีวะ เอาไงดีอะ มันหลบไม่ เออ เอช พี Robustness Vanguard จะแรงขึ้นเล็กน้อย อ่า ขอ Random เอ ช พี Robustness เอามา อืม แล้วก็ Random นะฮะ มา จบเกมกัน โอ้ ไม่เจอ Dodge สีทองเสียดายนะ ไม่งั้นผมอาจจะสู้ได้บ้างหรือเปล่า อ่ะ มาดูกันทุกคนมา แม่งเริ่มต้นจับกูเลย ไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย แหเนี่ยอย่างหนัก แหหนักมาก ไอ้เรียบร้อย ไอ้เหี้ยเอ้ย โคตรเกิด แม่งต่อให้กูเล่นสายปกติก็ไม่รอดนะฮะ ตีไว ตีเร็ว ชาร์จ ulti Energy Ultimate มีเจ้าสปิริตด้วยใช่ไหม โอเค แล้ว damage มาจากไหน damage มาจากตีปกติเล่นสายตีนี่เองนะฮะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบายครับผม เจอกัน วู้ฮู้ เนี่ยเขาชนะมาโดยตลอดเลย เพราะเขาไม่ได้ใช้ healing เลือดแม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะ เนี่ย พลิกโผ กินนิ่ม ชิวๆ เรียบร้อย ของผมอะไร เจ้าวัวสายหลบ อย่างเท่นะ หลบไม่พ้นเลย เพราะอะไร เพราะกูโดนจับครับผม